สวัสดีครับ กลับมาพบกับโอนะครับ กับช่องมิซูสายลุยนะครับ วันนี้นะครับผมนำรถนะครับมาส่งกันที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาชมกันว่านะครับคันนี้นะครับแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว Mega Cab นะครับ ตัวสูงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ตัว จี ที นะครับเกียร์ออโต้โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูกันว่านะครับ เราแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ โอเค เราก็มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ ตัวตรงฝากระโปรงนะครับ เราจะติดตั้งในเรื่องของตัวสกู๊ปนะครับ ที่เป็นสีดำด้านให้ลูกค้านะครับ นี่นะครับ แล้วก็เป็นตัวโลโก้นะครับคำว่า Titan Sport นะครับ ที่เป็นสีแดงนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ เราจะติดตั้งในเรื่องของตัวครอบไฟหน้าครับ นี่ดำเงานะครับ แล้วก็ตัวครอบ Dynamic Shield ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวครอบไฟตัดหมอกนะครับ ส่วนสเกิร์ตด้านล่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสเกิร์ต เอ บี เอส นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสีดำเงาเลยนะครับ นี่ หน้าก็จะดุๆครับ นี่ นี่นะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านข้างต่อนะครับ ด้านข้างนะครับ เราติดตั้งนี้เรื่องของตัวซุ้มล้อครับ ขนาด หก นิ้วแบบมีหมุดให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวสีดำเงานะครับ นี่นะครับ ก็จะเงาเงาทั้งคันเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวแม็กนะครับ แม็กลูกค้าเลือกเป็นลายดอกไม้นะครับ เป็นยางมอนเตอร์นะครับ เอ ที สาม นะครับ ขนาดยางก็ สองหกห้า นะครับ ทับ หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ นี่นะครับ บันไดข้างนะครับ ก็เป็นสีดำมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ มือเปิดนะครับ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนี้ก็ดำมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าเลือกอ่าสติกเกอร์นะครับ เป็นลายไททันนะครับ นี่ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มเติมนะครับ ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวเบ้ารองมือนะครับ แล้วก็มีกันสาดนะครับ กันสาดหน้าหลังนะครับ แล้วก็ตัวราวหลังคานะครับ ที่เราติดตั้งให้กับลูกค้านะครับ เราก็มาด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายตัวนี้จะเป็นฝาถังน้ำมันนะครับ สีดำเงานะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้ดำเงายกชุดนะครับ แล้วก็ตัว sport bar นะครับ roll bar หลังนะครับ ตัวนี้เป็นทรงสปอร์ตนะครับ นี่ นี่ครับ โอเคนะครับ ด้านข้างก็ประมาณนี้ครับ ก็หล่อๆกันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับ เราติดตั้งนี้เราตัวครอบไฟท้ายให้ลูกค้านะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวดำเงานะ นี่ครับผม ส่วนตัวนี้ครับกันชนท้าย แล้วก็มือเปิดประตูท้ายตัวนี้ดำมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่มาจากโรงงานอีกนะครับ ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวโช้คผ่อนแรงกระบะท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น model year สองพันยี่สิบสาม นะครับผม นี่นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมพาชมภาพรอบคันกันนะครับ ว่าคันนี้นะครับเป็นแบบไหนนะครับ โอเค นี่ นี่นะครับ ต้องบอกว่าหล่อหล่อกันเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับลูกค้าก็ทำการไหว้รถเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถ่ายรูปส่งมอบกันอีกทีนึงนะครับ นี่ รอบคันประมาณนี้เลยโอเคนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังสนใจนะครับ มีแผนที่จะใช้รถนะครับ ก็สามารถนะครับ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย